สวัสดีครับ พิชกรฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าเชียงรายนะครับ ผ่านมาประมาณ 5 วันนะครับ ได้เวลาอัปเดตคลิปลงในช่องพอดีนะครับ นี่เป็นตั๊กแตนลอกคราบนะครับ ก็ เวลาโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 19 วันนะครับ ตั้งแต่เริ่มออกจากไข่มา ตั๊กแตนเข้าสู่ วัยที่ 3 นะครับ ของการลอกคราบนะครับ มีบางส่วนจะอยู่วัยที่ 2 อยู่ แล้วก็เริ่มข้ามมาเป็นวัยที่ 3 แล้วก็มี ส่วนน้อยนะครับ ที่ข้ามไปเป็นวัยที่ 4 ก็คือที่เขาออกมาก่อนวันแรกๆกันนะครับ วันนี้อัปเดต ว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ตั๊กแตนเต็มเลยนะครับ แทบจะทุกตารางนิ้วในคอกนี้นะครับ จะมีแต่ตั๊กแตนเลยนะ มาอัปเดตช่วงนี้ ผม เพิ่มเป็นกิ่งไม้นะครับ ผมตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนนะครับ เอามาวาง กิ่งไม้ตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ ช่วงนี้เวลาที่เขาลอกคราบจะมีการกินกันนะครับ ก็คือตัวที่เขากำลังลอกคราบเขาอ่อนแอนะ ถ้าเราเอาแบบนี้มาให้นะครับ เขาก็จะมีที่หลบ แบบนี้มันดีกว่าที่เราใช้ผ้าแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ เพราะแบบนี้มันเป็นเป้าเห็นชัดกว่านะ ตัวที่ลอกคราบจะโดนกินง่ายนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ จะดีมากนะครับ เพราะเขามีที่หลบนะครับ หลบ ใต้อย่างเงี้ยใบไม้แบบนี้ครับ โอกาสรอดเขาจะสูงกว่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เป็น ผ้าสแลนตัดแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เขามีที่เกาะเยอะๆไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ เป็นช่วงวัยที่เราจะเริ่มให้น้ำเขาได้นะครับ อันนี้เป็น น้ำที่ผมให้นะครับ ใส่ในกระบะเตี้ยๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะ ตั๊กแตนเขาต้องการน้ำนะครับ ปกติแล้วเขาจะได้น้ำจากพวกนี้นะ พวกหญ้าพวก วันนี้ผมให้เป็นประมาณใบตองเนี่ยนะครับ วันนี้เพราะว่าฝนตก นะครับ ตอนเช้านะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ ตอนนี้ฝนก็ เริ่มซาละ ก็ได้เป็นพวกใบตองมั่ง นี่นะครับ อันนี้ก็ แบบนี้เขาก็กินนะ กินเกือบหมดนะครับ เขากินง่าย ที่เราให้หญ้าพวกนี้นะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าเป็นการให้น้ำเนาะ ก็คือตัวเล็กๆเขาก็ไม่เหมาะกับการที่ต้องมาลงกินน้ำอย่างนี้นะครับ เขาจะจมน้ำนะ เวลาเราให้น้ำแรกๆอย่างเงี้ยมันมีตัวเล็กอยู่แบบนี้นะครับ แบบนี้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ก็คืออย่าให้น้ำลึกนะครับ ให้น้ำตื้นๆ ให้เท้าเขาถึง ถ้าเท้าเขาถึงพื้นได้เขากระโดดออกได้นะครับ แต่ถ้าเราให้เยอะ ให้น้ำเยอะเขาก็จะลอยคออยู่อย่างเงี้ย แล้วก็จมน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นให้น้ำให้น้อยๆนะครับ แต่เราก็ ถ้ามันแห้งเราก็ค่อยมาเติมทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะเป็นน้ำสะอาดอยู่ตลอดนะ ตอนนี้เราเริ่มให้น้ำแล้ว แล้วก็หลักๆของเราเขาจะกินเป็นอาหารแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นธัญพืชนะครับ ก็จะมีข้าวโพด บดแล้วก็เป็นโปรตีน จากกากถั่วเหลืองนะครับ เราให้แบบนี้ อันนี้เป็นอาหารหลักของเขา 80% ที่เขาต้องกินนะครับ ประมาณ 10-15% เราก็จะมีพวกหญ้าพวกนี้เข้ามาเสริมเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ ตอนนี้เยอะมากเลย นะครับในคอก จะเป็นตั๊กแตนวัย2กับวัย3นะครับ วัย2จะค่อนข้างเยอะกว่าวัย3อยู่ แต่ว่าแต่ละจุดก็ เยอะมาก นะครับ เขาจะเกาะเต็มเลยนะครับ อยู่อย่างนี้เต็มเลยนะ หลักๆสำคัญก็คือช่วงนี้เขากินเก่งนะครับ ต้องเติมอาหารให้เขาอย่าขาดนะครับ พวกหญ้า ก็เติมให้เขากินสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเรามีอาหารวางอยู่ตรงกลางอย่างนี้เราก็ อุ่นใจได้ครับว่าอาหารเขาจะไม่ขาดนะครับ เขาก็มากินอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปกินน้ำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหญ้าหมดนะ ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้มันสามารถ ทำในเชิงธุรกิจได้นะครับ ทำเป็น คอกใหญ่ๆได้ ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่จะทำแต่ว่าไม่มีหญ้านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเลี้ยงหญ้าทั้งหมด 100% เนี่ย หนึ่งขนาดตัวมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ ปริมาณตัวน้ำหนักมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่คุ้มที่จะทำ โดยการเลี้ยงหญ้า 100% นะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับนี่ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ 19 วันนะครับ ผมกะว่าประมาณไม่เกิน 25 วัน ประมาณ 25 วันเนี่ยต้องมีตัวที่ติดปีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาจะติดปีกได้เร็วนะครับ ถ้าอาหารเขาดี เขาได้กินอาหารดีนะครับ นี่ก็เต็มเลยนะ ผมตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนนะครับ ก็มาวางให้ได้เลยนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ก็เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งจะเห็นชัดกว่านี้ เพราะว่าตัวเขาจะโตกว่านี้อีกเป็นเท่าเลยนะครับ ปริมาณเขาจะเพิ่มขึ้น อีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับ หลังจากนี้นะ ก็ตอนนี้ก็เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ มีทุกพื้นที่นะครับ เราก็ให้เป็นเนี่ยครับ ตัดใบตองอะไรมาให้ก็ได้ เพราะหลักๆเขาจะกินอาหารอยู่ตรงกลางนี้นะครับ พวกหญ้าใบตองจะเป็นแบบเสริมอะครับ ประมาณ 15% เท่านั้นนะครับ ในอาหารที่เขากินที่ผมเลี้ยงอยู่นะ มันก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับเราไม่เหนื่อยด้วย นะครับสามารถเลี้ยงเป็นอาชีพจริงๆได้นะครับถ้าเกิดว่าต้องให้หญ้าทั้งหมดไม่ไหวนะครับ เขากินเก่งนะครับถ้าเราให้หญ้าเต็มนี่ก็ประมาณชั่วโมงเดียวเขาก็กินหมดแล้วนะ เนี่ยครับผักตบ นี่ เขาเก็บมาให้อย่างนี้ได้นะครับ เขากินหมดนะแบบนี้ ถ้าถามว่าแบบนี้แถวบ้านทุกท่านน่าจะมีเยอะนะครับ เราก็เอาแบบนี้มาให้เขาก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีที่ทางกว้างขวางปลูกหญ้าเป็น 4-5 ไร่อย่างเงี้ยไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ถ้าใช้วิธีเลี้ยงแบบที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้ นะครับวางอาหารไว้เลยครับ วางอย่างนี้ที่ผมวางอย่างเงี้ยผมวางบางๆนะผมไม่ได้ใส่หนามากนะ ให้เขากินหมดภายใน2วันอย่างเงี้ยครับ มันจะวางแค่บางๆเองนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยนะครับ แค่นี้ครับ พรุ่งนี้เขาก็กินหมดนะครับเนี่ย มันจะเหลือแค่นิดเดียว เราก็มากวาดพวก ขี้ของเขาที่อยู่ข้างบนแล้วก็เติมเพิ่มเข้าไป นะครับ วิธีเลี้ยงที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยมันสามารถเอาไปเลี้ยงเป็นทำเป็นอาชีพได้นะครับ ที่ผมเห็นที่เลี้ยงด้วยหญ้า 100% เนี่ยก็คือทำเยอะไม่ได้หรอกนะครับ แบบนั้นก็เขาจะกินไม่อิ่มแล้วก็ พอเลี้ยงออกมาแล้วได้จำนวนตัวหรือได้น้ำหนักไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็จะเลิกเลี้ยงกันไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้หญ้าทั้งหมด 100% ผมเคยลองดูแล้วครับไม่ได้จริงๆนะครับ มันไปต่อไม่ได้นะ ก็ นี่ก็เป็นเทคนิคและวิธีเลี้ยงนะครับนี่เข้าสู่วัยที่3นะครับ สรุปก็คือเข้าสู่วัยที่3นะครับเพิ่มที่หลบภัยสำหรับเขานะครับ เพื่อให้เขาลอกคราบนะครับเพราะวัยนี้เขาจะเริ่มกินกันแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเขาไม่มีที่หลบเขาก็จะโดนกินนะ เราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้มีที่หลบเยอะๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มให้น้ำได้แล้วนะครับแต่ให้น้ำในระดับที่ต้อง ไม่เยอะมากนะครับ ผมจะให้ดูนะครับตัวเล็กๆเขาโดดออกได้นะ เพราะว่าขาเขาถึงพื้นนะครับนี่ ครับขาเขาถึงพื้นเขากระโดดได้นะแต่ถ้าน้ำลึกเขาจมน้ำตายนะครับ นี่เป็นเทคนิคการให้น้ำนะครับ ตอนเริ่มต้นเนาะ ประมาณนี้ครับเขา ต้องกินน้ำนะตั๊กแตนต้องกินน้ำ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า จะให้เขาอยู่อย่างนี้แล้วอยู่กลางแดดไปแบบนี้ให้แดดเผาเขาไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เขาเป็นสัตว์เขาก็ต้องการ แสงก็จริงเขาก็ต้องการน้ำเข้าไปในตัวเขาเหมือนกันนะ ถ้าเราเข้าใจนะครับเราจะเลี้ยงเขาได้นะ ตั๊กแตนการเลี้ยงหน้าฝนนะครับ ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยากนะครับสำหรับทุกคนนะผมรู้ ว่าเป็นฤดูที่เลี้ยงยากที่สุดนะครับ แต่ถ้ามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามช่องไว้นะครับผมอัปเดตคอกนี้ไปจนจบการเลี้ยงแน่นอนครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ